สวัสดีครับ พบกับผมคิวเกมเมอร์ แล้วนี่ก็คือ การหายหน้า การหายไปของ คิวเกมเมอร์คนเดิม นะครับ ซึ่งผมไม่มีเวลาเลย ซึ่งอาทิตย์นั้นที่มันคือหยุดเรียน ไปเที่ยวนะครับ มาดูซักกดเครื่องกันเลย ไม่มีใครดูหรอกแค่นี้ผมลาวๆนะ เฮ้ยดูช่วยกด sub ให้หน่อยดินะขอขอ ขอเลยอะกด sub ให้หน่อยนะ เบาเสียงให้ เสียงไม่เบาให้อีก โอเค มันค้าง อะไรวะเหลืออีกสี่ชั่วโมง โอ้ย ผมอัพตั้งแต่วันนู้นอาทิตย์ที่แล้ว ตั้งแต่วันอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วมันใช้เวลาในการอัพ แปดวัน ยังไม่ได้เลย เพราะผมจะอัพบาวบาวตัวใหม่ ขอรีก่อน กากลงแล้ว โอ้โห ไม่ไหวหรอไม่ไหว ขอเล่นได้กันนะครับ ลงให้ก่อน <laughs> คือชนะผมเป็นอะไรรู้แล้วคนดูมันไม่มีใครกดซับไปเลย มันคืออะไร ค้างไงแบบนี้ ต้องขออภัยนะครับ ผมคนเล่นผมคงไม่ไม่ช้านะครับ แล้วไม่เราเสียเวลาด้วยไง เย่ สำหรับใครที่ มีเทคนิคในการจับก็ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกัน คอมเมนต์ไว้เลย กดรัวๆก็ไม่ได้ กดอย่างนี้ก็ไม่ได้ ว่าสร้างไม่ได้วัตถุดิบเหอะ ไอเกม เกมอะไรนี่ <coughs> ก็ไป เป็นอย่างนี้แหละเวลาอัดไม่ได้อัดนานมันเป็นอย่างนี้แหละแหลก เออเอาเข้าไป มันจิตได้แล้ว เห็น skill เสือไหมผมโคตรชอบอ่ะ เล่นในด่านน่าจะผ่านอ่ะเพราะตัวนี้มันใช้ดันนะเพราะเพราะ เพราะตัวในด่านมันเน้นตีต้องเจอตัวผม เนี่ยผมขาดวัตถุดิบไม่กี่อันนี้ขาดขาดวัตถุดิบอีกสามอย่าง แต่ละอย่างนี่สุดยอด ไอ้ห่ำเว้ย ตึงตึง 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 ตึง เนี่ยมีคนเต็มเลย ตุบตีแรงด้วย ตุบ ครึ่งหลอด ตุบ ตุบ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  ผมก็อยากจะ cast โอเวอร์วอตนั่นแหละมัน cast ไม่ได้นะครับ โอเวอร์วอต พอ cast ไปไงไม่ไม่ไม่มีใครดู channel ผม Dead by Daylight ด้วย ขนาด Ranger ผมคนดูยังไม่ถึงร้อยเลย ขอแค่คนกด sub เลยก็ พอใช้ เนี่ยด่านฟาร์มเวล เห็นเห็นน้อยๆอย่างนี้แต่ได้เวลโคตรเยอะเลยนะ เยอะมาก <sighs> เดี๋ยวดูเวลกัน คือสำหรับใครที่ชอบฟาร์มก็ด่านนี้ได้ ใครส่งมาวะ คนจำมานะยี่สิบสี่นะ จำมานะยี่สิบสี่ มันขึ้นเท่าไหร่ เสียเวลาเว้ย เรียบร้อย โอ้ย สี่โมงสี่สิบ ดูทันปะ เฮ้ย เกือบห้าสิบ โอเค พอแค่นี้แหละ โอเค เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกัน ขาดของอยู่ นี่กบแดงนะครับ กบแดงอัพ มี มี นี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปหน้าก็จะมาเจอเกมอะไรกันอีกก็ช่วยช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ อย่าลืมกด กดติด กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ